อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปถามพี่ๆนักวิเคราะห์ดูพร้อมแล้วนะฮะทุกวันพุธเป็นประจำไปพูดคุยเชิงเทคนิคกันนะครับ วันนี้ยังอยู่กับนักวิเคราะห์คนเดิมนะครับ คุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดหรือว่าโค้ชบาสของเรานั่นเองนะครับโค้ชบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
โค้ชบาสถามเลยครับว่า SET Index อยู่ในช่วง sideway up หรือยังไงฮะหรือว่ายังอยู่ช่วงปรับฐานอยู่ครับ
คือตอนเนี้ยตัวดัชนี SET Index นะครับ คืออยู่ในรอบของการฟื้นตัวในระยะสั้น แต่ว่าเทรนด์เนี่ยเป็นลักษณะการ sideway ถึง sideway up นะครับ
อืม
โดยภาพหลักเนี่ยครับนักลงทุนถ้าดูเนี่ยมันยังคงภาพลักษณะ Island Reversal นะครับคือ
ครับ
เอ่อถ้าเราจำได้ตอนตอนที่มัน Panic Sell ลงไปวันที่ แปด วันที่ เก้า นะครับ
อ่า
วันนั้นเนี่ยเมษายนนะครับ คือมันเป็นเอ่อกระโดดเปิด gap นะครับคือ gap ลงมาแล้วก็
ลงมาเลย
gap ขึ้นนะครับ นั่นแหละครับเอ่อต้องบอกว่าเป็นรูปแบบการกลับตัวที่เรียกว่าเป็น Island Reversal นะครับ
อ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับภาพโดยรวมเนี่ยนะครับการกลับตัวของตัวดัชนี
ื ม
SET Index เนี่ยยังไม่ถูก confirm นะครับ คือยังบอกไม่ได้ว่าจบรอบขาลงนะครับ การจะบอกได้ว่าจบรอบขาลงเนี่ยตัวดัชนีเซ็ตต้องผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย ให้ได้นะครับถ้ารอบนี้เนี่ยผ่านแนวต้านบริเวณ
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า หนึ่งพันสองร้อย ได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณการจบรอบของขาลงสำหรับตัวดัชนี SET Index นะครับ คือช่วงนี้เนี่ยระยะสั้นเนี่ยถ้ายังยืนตามหลักรูปแบบ Island Reversal นะครับ คือไม่ควรลงมาปิด gap นะครับ ที่มันเปิดไว้ gap มันเปิดไว้ตรง หนึ่งหนึ่งเก้าห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ ถึง หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับ gap ตรงนี้เนี่ยมีนัยสำคัญค่อนข้างมากนะครับ ต้องไม่ปิดนะครับ ต้องไม่ปิด ถ้าปิดจะไม่ใช่ Island Reversal ถ้าปิดนี่ลงต่อไป หนึ่งพัน จุดเลย แต่ถ้ายังยืนได้ยังไม่ปิดเนี่ย ก็ยังมีลุ้นการขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็รอดูว่าผ่านได้หรือเปล่า ถ้าผ่านได้ก็จบรอบขาลงสำหรับตัว ดัชนี SET Index แต่ว่าถ้ายังผ่านไม่ได้เนี่ย ก็ยังมีความเสี่ยงนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าทาง Liberator เราก็แนะนำว่าสามารถทยอยสะสมหุ้นได้นะ
ครับ
นะครับก็แต่อย่าหลุด
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ละกันนะครับ ถ้าปิด gap ก็ต้อง stop loss ออกไปนะครับ ก็สามารถเก็งกำไรได้ไปรอขายแนวต้านด้านบนแถว หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หรือว่าจะลุ้นยาวๆเลยก็ได้นะครับ คือถามว่า bottom รอบเนี้ยมันมันมันมีลุ้นจบไหมก็มีลุ้นแอบลุ้นนะครับ แต่ว่ายังยังไม่ confirm ถ้า ถ้าจะ confirm ก็คืออย่างที่บอกนะครับ คือต้องผ่าน หนึ่งพันสองร้อย จุด แต่ว่าเทรนด์ในระยะสั้นถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ วันนี้ขึ้นตี high ใหม่นะครับ บวกขึ้นมา เจ็ด จุด รอบบ่ายอาจจะมีการย่อสลับลงมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังเป็นลักษณะการย่อเพื่อสะสมกำลัง แล้วก็เตรียมที่จะแกว่งตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง ช่วงนี้เรามองน่าจะเป็นเทรนด์ของ Sideway Up นะครับ การการ V-shape แบบขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ คือน่าจะเป็นค่อยๆทยอยขึ้นมากกว่านะครับ
อืมครับ
อืม
แล้วแล้วแล้วกรอบระยะสั้นนะครับผมอยู่ที่อะไรครับแนวรับแนวต้านเอาแบบ
ผม
ระยะสั้นนะครับแนวแนวรับเนี่ยจะชัดเจนนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับ เป็นเป็นแนวรับสำหรับรอบนี้นะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนนะครับ จะอยู่ที่แถวบริเวณ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะครับสำหรับแนวต้านระยะสั้น ส่วนรอบหลักเนี่ยเราก็มอง หนึ่งพันสองร้อยจุดนะครับสำหรับ
อืม
อืมอืม
ตัว ดัชนี SET Index นะครับ
ครับ
ครับครับอืม
ครับ
วันนี้ตลาดบวกมีหุ้นอะไรหอบกลับบ้านได้ไหมครับโค้ชบาท
วันนี้เราแนะนำหนึ่งใน Home Improvement ตัวหนึ่งนะครับที่ ที่น่าสนใจคือราคาเนี่ยย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็เรามองว่าเป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับ ก็ Home Pro ครับ Home Pro เนี่ยราคานะครับอยู่ในช่วงการย่อตัวระยะสั้นนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเอ่อ ต้องบอกว่า ดีที่สุดในกลุ่มนะในเชิงกราฟนะครับคือเพราะว่ามันกำลังจะกลับตัวแล้วก็การการย่อรอบนี้เนี่ยมันย่อไม่ได้ทำให้ภาพเสียนะครับคือย่อเป็นลักษณะการย่อยกฐานสูงขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ทางเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น higher low นะครับ เป็นเป็นการย่อยกฐานนะครับ ก็ตามหลัก Dow Theory นะครับทฤษฎีดาวเนี่ยก็ยังคงแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับในรอบสั้น แล้วก็ gap ที่มันเปิดไว้เนี่ย gap ของตัว เอ็กซ์ ดี เนี่ยผมก็มองว่ารอบระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสขึ้นปิดระดับดังกล่าว ก็สามารถใช้เป็น
อืม
ระดับเป้าหมายของรอบนี้ได้นะครับ ก็แนวต้าน แปดจุดแปด นะครับ แนวรับ แปดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ stop loss อยู่ที่ แปดจุดสอง นะครับ ถ้าเทียบ risk reward ratio แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งต่อสอง ก็ค่อนข้างน่าเล่นนะครับ แล้วก็เทรนด์ในภาพระยะกลางยังดูดีด้วย ดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตัว Home Pro เนี่ยนะครับ ก็เป็นหนึ่งหุ้นที่ น่าเข้าเทรดนะครับ
อื
อืม
อืมอืม
มครับ
ครับนอก
นอกจากโฮมโปรแล้วมีมีหุ้นซิ่งไหมฮะวันนี้ดูดูแล้ว
จริงๆเนี่ยเอ่อ ผมก็ ดูดูกลุ่มแบงค์ไว้นะ เพราะว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยมันมันย่อลงมาแรง
ครับ
แต่ว่าอาจจะต้องเลือกหลายตัวหน่อย ตัวที่หลุดหนักๆ อย่าง เค เค พี อย่างเงี้ยอย่างเราก็เลี่ยงนะครับ เอาเอาตัวที่มันยังสามารถยืนได้นะครับ ที่เอ่อยังไม่หลุดโลเดิมของรอบก่อนหน้า แล้วก็downside จำกัดเนี่ยเรามองไปที่ตัว ที ที บี นะครับ
ครับ
ที ที บี เนี่ยราคาลงมาแตะฐาน low เดิมนะครับ low ที่ ตอนจังหวะ panic ของตลาดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมาทำไว้ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับก็
อืม
อืม
เอ่อเราก็เห็นฐานระยะสั้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เนี่ยลงมาแตะก่อนรอบก่อนหน้าสองครั้งเนี่ยแล้วเด้งกลับคืนหมดเลยนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นการทดสอบครั้งที่สามแล้วนะครับสำหรับตัว ที ที บี นะครับ ก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีนะครับ downside ค่อนข้างจำกัดนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับนะเพื่อไปทดสอบแนวต้านด้านบนคือ หนึ่งจุดแปดห้า ถึง หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ รับก็แถวนี้ได้เลยนะครับ Stop loss คือหลุด หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เราให้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด Stop loss แคบมากนะครับ Stop loss เพียงถ้าถ้านักลงทุนรับตรงเนี้ย หนึ่งจุดแปดหนึ่ง Stop loss เพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม
โอ
แต่ถ้าต่อราคาอีกเนี่ย
อื้ม
หนึ่งจุดแปดศูนย์ เนี่ย ตอนเนี้ยที่ยังเป็น เอ่อ น่าจะเป็นบิดอยู่นะนะครับ
ครับ
ก็ stop loss เพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง เองนะครับ ก็คือแบบ
อืม
ค่อนข้างแคบ ก็น่าสนใจในเชิงการเทรดนะครับ
ครับ
ครับ
ดู
นี่อ่าพี่อาเชิญครับ
ครับ ดูตัว ซี พี เอฟ ให้หน่อยครับผมว่าเทรนเป็นยังไงตอนนี้
ซี พี เอฟ เราค่อนข้างชอบนะครับตัวนี้นะครับ คือแนวโน้มเปลี่ยนโซนการเล่นของราคานะครับ แต่เดิมเนี่ยมันเคลื่อนไหวแถว ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ตอน panic sell ลงไป
ครับ
ยี่สิบสอง ขึ้นมา ยี่สิบสาม นะครับ ก็ฟื้นตัวแบบ V-shape ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนโซนการเล่นเป็น ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว ซี พี เอฟ เนี่ยในเชิงกราฟทางเทคนิคเนี่ยถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะ เป็น เป็นหนึ่งหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ รอบนี้เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนคือจะ ยี่สิบหก บาทนะครับ ก็ไปได้ต่อครับ ชอบครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเล่นก็อยากให้จังหวะย่อตัวอย่างเมื่อวานนี้ก็ย่อลงมาแตะ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เนี่ยนะครับ จะเป็นโซนแนวรับตรงนั้นเนี่ย รับเล่นเด้งได้นะครับ แนวโน้มยังดูดีนะครับ ก็เอ่อดีเลยครับ ตัวนี้เห็นด้วยครับ
อ
อืม
อื
ืมครับ
ครับครับ
มครับ
เอ่อแฟนรายการถามตัว
อืม
เค ที บี ครับโค้ชจะไปถึง ยี่สิบเอ็ด บาทไหม
มีโอกาสครับ มีโอกาส เออ เค ที บี ก็เป็นหนึ่งแบงค์หนึ่งตัวที่ผมก็โอเคเหมือนกันนะครับ ก็เอ่อตัว เค ที บี เนี่ยนะครับ เอ่อลงมาแตะฐานแนวรับ สิบเก้าจุดเจ็ด สิบเก้าจุดแปด นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเลยนะครับ เอ่อล่าสุดเนี่ยแท่งเทียนเขาเรียกว่าเป็น รูปแบบ Morning Star นะครับ เป็นรูปแบบเชิงบวกในทางเทคนิคนะครับ
ครับ
ก็ผมว่า ยี่สิบเอ็ด อ่ะมีโอกาสผ่านค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ เอ่อแล้วก็มีโอกาสไปปิดแกลบด้วยนะ มันเปิดทิ้งไว้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ
อืม
แต่ว่าเน้นย้ำว่าเป็นการเด้งสั้นนะ เพราะว่ารอบหลังเนี่ยตัว
ครับ
เค ที บี เนี่ย มันอยู่ในรอบของการพักตัวรูปแบบ Double Top นะครับ ก็ อาจจะ พักแถวโซนในกรอบกว้างแถว สิบเก้าจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง นะครับ โซนแถวนี้นะครับ ก็ เล่นเด้งได้นะครับ
อืม
ครับ
อืมครับ
ครับงั้นมีนักลงทุนถามเข้ามาตัว บี บี แอล ครับซื้อได้ราคาที่เท่าไหร่ครับ
บี บี แอล วันนี้ เอ็กซ์ ดี ลงมานะครับ แต่ว่าผมว่า บี บี แอล เนี่ยผมอยากต่อราคาเยอะๆหน่อย
อืม
นะครับ เพราะว่า แนวโน้มมันไม่ได้ดีดีสู้ตัวอื่นๆนะครับ ถ้าแบงก์ใหญ่เนี่ยก็ K-Bank ตอนนี้ถือว่าแข็งแกร่ง แล้วก็ลองมาก็ เค ที บี แล้วก็ เอส ซี บี นะครับ แต่ว่า บี บี แอล เนี่ยผมว่าแนวโน้มยังยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ถ้าอยากจะเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าไปรอแถว หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง
ครับ
นะครับ เป็นเป็นด่านในการเข้าซื้อนะครับ
อ่
อืมครับ
อืมครับ
าครับ
ครับ
อ่ะมีตัวของโรงหุ้นโรงไฟฟ้าครับ จี พี เอส ซี แฟนรายการถามว่าทรงเป็นยังไงครับโค้ช
ดูดีครับ ระยะสั้นโรงไฟฟ้าช่วงนี้มามา คือมันอยู่ในรอบของการ rebound นะครับ เป็นการ rebound ขาแรกของขาลงนะ
ครับ
นะครับแบบแบบเอ่อ rebound ฟื้นตัวจากแนวโน้มเชิงลบ แล้วก็กำลังจะ break high วันนี้ก็เบรกไปได้ แต่แต่ยืนไม่ได้นะครับถ้า
อืมอืม
ถ้าจะสวยเนี่ยคือต้องยืน สามสิบเอ็ด บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้ขึ้นไปเบรกแล้ว ไม่สามารถยืนได้ก็อาจจะมีการย่อสลับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าย่อแล้วยกฐานไหมรอบนี้ ถ้าย่อยกฐานก็ มีลุ้นกลับตัวนะครับสำหรับตัว จี พี เอส ซี นะครับ โดยเอ่อโดยรวมกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ก็ภาพจะลักษณะนี้คล้ายๆกันนะครับ คือแบบ rebound ขึ้นมาค่อนข้างดีในรอบสั้น แต่ว่าแต่ว่า ระยะกลางเดี๋ยวขอรอดูอีกต่ออีกหน่อยนะครับ เพราะว่าภาพหลักมันยังกดอยู่นะครับ
ครับครับดู
ครับมีแฟนอ่าอ่า
อืม
ดอนเมืองโทเวหน่อยครับดี
พี่โจ อ่าครับ
เอ็ม ที ผ่านสิบบาทได้หรือเปล่าครับอืม
ดี ดี เอ็ม ที เนี่ยคือเอ่อแนวต้านพอดีครับ สิบ บาท สิบ บาทจะเป็น
อืม
แนวต้านทางจิตวิทยา แล้วก็เป็นแนวต้านเอ่อโซน โซนที่มันเคยหลุดลงมานะครับ แถว สิบจุดสิบ บาท ตั้งแต่ สิบ บาทถึง สิบจุดสอง นะครับ ผมว่าติดนะครับผมว่าติด
ติด
เพราะว่า มันฟื้นมาเราเริ่ม เอ่อเห็นแรงขายแล้วนะครับ
อืม
ครับ
อืม
คือฟื้นมาขึ้นมาต่อเนื่อง อาจจะติดก่อนหนึ่งรอบ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เอ่ออาจจะรอดูรอบการพักพักตัวนะครับ เอ่อมีโอกาสที่จะได้เห็นการย่อสลับเกิดขึ้นได้สำหรับตัว ดีเอ็ม
อืม
ที แต่ว่าถ้า ถ้าย่อลงมาแบบใกล้ๆโลเดิมก็เป็นจังหวะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับอืม
ครับ
อืมอืมอืม
ครับมีแฟนรายการฝากอ่าช่วยดู บี เอ หน่อยครับโค้ชบาสครับ
บี เอ เนี่ยเอ่อแนวการเล่นอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ รอบนี้นะครับ ก็ ลงมาใกล้ๆฐาน สิบห้า บาทเนี่ยก็สามารถเป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ก็เอ่อน่าจะ sideway ในกรอบแถวๆ สิบห้าถึงสิบเจ็ด แถวนี้ไปก่อนนะครับ trading ไปครับสำหรับตัว บี เอ นะครับ ก็เก็งกำไร trading เล่นสั้นนะครับ
อืม
อืมเจ็ดที่เล่นสั้นนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อมีถามตัวของ J Park ครับโค้ชมองไงครับ
เจปาร์คผมมองเทรนด์ยังไม่ดีครับเจปาร์คเอ่อตั้งแต่ รอบใหญ่อะตั้งแต่มันหลุด ห้าจุดห้าศูนย์ ลงมาเนี่ย ภาพมันเสียพอภาพมันเสียปุ๊บเนี่ย downside มันเปิดนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ระยะสั้นเด้งขึ้นมาเนี่ยก็มาชนแนวต้าน ห้าจุดห้าศูนย์ ผมว่า โอกาสผ่านน้อยนะครับเพราะว่าแนวโน้มมันยังเป็นการพักตัวในรอบหลักอยู่มีโอกาสลงต่อไป สี่จุดห้าศูนย์ ถึงสี่บาทใครอยากจะรับตัว
ครับ
เจ ปาร์ค เนี่ยแนวแนวที่แพ้ยากเนี่ยคือผมว่าแถว สี่ บาทนะครับ อันนี้ผมว่ายังต้องเล่นด้วยมันระวังความระมัดระวังในโซนนี้เพราะว่า เอ่อเทรนด์หลักมันยังกดอยู่นะถ้าอยากปลอดภัยปลอดภัยเนี่ยผมว่า สี่ บาทจะเป็นโซน เข้าที่ดีนะครับ
อ
อืมอืม
ื มเอานะฮะเอ่อวาอัพล่ะครับโค้ชมองไงครับ
ว่าอัพเอ่อฟื้นตัวระยะสั้นขึ้นมานะเป็น V shape นะครับผมว่าเดี๋ยวอาจจะได้เห็น sideway ยาวๆนะเพราะว่า มัน ผันผวน คือก่อนหน้านี้มันผันผวนรุนแรงมากนะครับแต่ว่า พอ ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เริ่มมาเห็นโซนการวิ่งของราคานะครับก็คือแถวแถว สามจุดสี่ ถึง สามจุดแปด ผมว่าน่าจะวิ่งแถวเนี้ย ไปสักระยะหนึ่งนะครับก็คือระยะสั้นอยู่ในรอบขาของการ rebound นะครับก็ ยังยังถือว่าได้ดีใครใครเล่นสั้นก็ก็ตามได้นะครับเล่นเล่นเล่นรอบเก็งกำไรไปได้นะครับแต่ว่า rebound ขึ้นมาเนี่ยอย่าอย่าไป
ครับ
ไม่ยังไม่ได้ให้ถือยาวให้เล่นเป็นรอบไปนะครับให้
อืม
ให้ไปขายทำไรตามแนวต้านใกล้ๆ สามจุดแปด ก็ก็สามารถเก็บกำไรออกมาได้ครับ
ครับ
ครับอ่า
ครับครับ
ดูแนวโน้มสตัวสเทคอนนะครับผมให้หน่อยครับ
ตัว สเตคอน นะครับย่อมาระยะสั้นน่าสนใจนะครับแนวรับในการตั้งซื้อรอบนี้จะอยู่ที่
อืม
เจ็ด บาทนะครับวันนี้เทรดที่โลด้วยนะตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะครับทิศทางเนี่ย เอ่อระยะสั้นโอเคพักตัวแต่ว่าผมยังมองว่า น่าจะเป็นพักเพื่อขึ้นต่อนะครับเหมือนรอบก่อนก่อนหน้าครับที่มัน ย่อมาสุดท้ายมันก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับรอบนี้ก็เช่นเดียวกันก็มองว่าน่าจะย่อแล้วก็ ดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ
ครับ
อืม
อ่ามีนักทุนถามเข้ามาตัวกันกุลครับลงสุดหรือยังครับถ้าดูเทคนิคครับ
คือ ตอบยากว่ามันจะจบบอททอมรอบนี้นะครับเพราะว่า ถ้าถ้าตามประเมินตาม แนวโน้มเนี่ยผมว่ายังไม่สุดสำหรับตัวกันกุลนะครับ
อืม
อืม
มันก็มีสัญญาณการกลับตัวนะมี extortion gap นะครับแต่ว่าเป็นเพียงสัญญาณเดียวผมผมยังมองว่า ถ้าอยากจะมองว่าตัวกันกุลเนี่ยจบรอบขาลงจริงๆเนี่ยยังต้องรอสัญญาณอีกค่อนข้างเยอะ นะครับจะ เอ่อการการฟื้นตัวในระยะสั้นรอบเนี้ยมันไม่ได้บ่งชี้ว่ามันยังมันจะกลับตัวนะครับแต่ว่าถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสแต่ว่าผมผมว่ายังน้อยเต็มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสในการกลับตัวนะครับก็เอ่อยัง ให้ประเมินผมว่ายังไม่จบนะครับ
อืม
อื
อืมครับ
มครับผม อ่ะเอ่อมีตัวไหนไหมครับ
อ่ามีนักทุนถามเข้ามาตัว เอ ดับเบิลยู ซี ครับผมแนวโน้มยังเป็นยังไงครับ
ขาลงครับยังยังไม่ดีครับ แม้ว่าราคาลงมาเยอะนะนะครับตอน ผม เราแนะนำไปรอบหนึ่งตรง สองจุดเก้า ถึง สาม บาทนะครับ
ครับ
แต่พอหลุดปุ๊บเนี่ยให้คัดนะครับเพราะ
อืม
อืม
ว่าดาวไซด์มันเปิด ตอนนี้มันกำลังพักตัวลงต่อ โอกาสในการทำ all time low เนี่ยยังมีสูงมาก นะครับแนวโน้มเนี่ยยังไม่ดีดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องรีบครับนักลงทุนไม่ต้องรีบ
ครับ
รอ สัญญาณการกลับตัวค่อยเข้าจะดีกว่าตอนนี้ผมว่ายังเสี่ยงอยู่ยังมีโอกาสลงไปแตะสองบาทนะครับ
ครับ
ครับ
อืมครับ
เอ่อมีตัวซิก้าครับโค้ชเอ่อมองไงครับน่าห่วงไหม
อืม
ซิก้าเทรนระยะสั้นเนี่ยดีขึ้นมานะครับก็จริงนะ คือถ้าใครเล่นนะครับคือต้องเป็นลักษณะเล่นสั้นเท่านั้นนะเล่นตามโมเมนตัมื
อ ม
ถ้ามีแรงขายมาต้องรีบหนีนะครับเพราะว่า
ครับ
หุ้นนี้ค่อนข้างผันผวนนะครับคือขึ้นมา
อือหือ
volume มานะครับใช่ครับมันไล่ราคาระยะสั้น
อ่า
ก็รอดูครับถ้ามัน มันยังขึ้นตี high ใหม่มันยังยก low ก็ก็ไปได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเห็นวันไหนมีแรงขายเข้ามาเนี่ย แนะนำว่ารีบหนีนะครับเพราะว่า มันทำอย่างนี้ประจำนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้คือ
ครับ เออ
ดีดขึ้นมา
<laughs>
รอบหนึ่งแล้วพอสุดท้ายก็พอ พอเลิกเล่นก็ทยอย sideway down ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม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 ใคร
อืม
ครับ
ที่ยังไม่มีของวันนี้หลายคนถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะยังเป็นจังหวะเข้าได้ไหมวันเนี้ย
ได้ครับได้ครับผมให้ มันมีแนว stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ
ครับ
ก็ถ้าเข้าตรงนี้ก็คำนวณ risk reward กันแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มไหม เอ่อ stop loss หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แนวต้านอย่างน้อยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับเข้าตรง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ ก็ risk reward หนึ่งต่อหนึ่ง ก็โอเคก็ก็ก็ได้อยู่นะครับสำหรับตัว
อืม
ซิก้านะครับ
ครับ
อืมครับ
ครับ
อ่ามีนักทุนถามเข้ามาตัวเนอร์ครับแนวโน้มเป็นยังไงครับ
เนอร์เนี่ยตั้งแต่มันหลุด สี่จุดห้า เนี่ยแนวโน้มผมว่ายัง ยังขอรอดู รอบการพักตัวในครั้งนี้ครับคือ คือแนวรับสำคัญมากๆเลยของตัวเนอร์มันอยู่ สี่จุดห้า พอหลุดปุ๊บเนี่ย มันทำให้ภาพใหญ่มันเสียนะครับแม้ว่าระยะสั้นจะฟื้นขึ้นมาใกล้ทดสอบแนวต้านระดับดังกล่าวก็จริงเนี่ย ผมว่า รอการกลับไปยืน สี่จุดห้า ก่อนดีกว่าค่อยเล่น หรือว่าลงไปแถวๆ สี่จุดหนึ่งศูนย์สี่ บาทอะไรเงี้ยค่อยค่อยเก็งกำไรกลับนะครับ
ครับ
ครับ
อืมครับอืม
ครับ เอ่อมีตัวสาม บี บี อี ครับโค้ชมองว่าจะจะชนแนวต้านไหม
ผมว่าเบรกครับ ผมว่าเบรก
โอ
เบรกเหรอโอ้
นะครับตัวนี้มันอ่าตัวนี้มันกำลัง
้
ฟื้นขึ้นมาแล้วก็จ่อ break high เดิมด้วย ผมว่ามีโอกาสไปต่อนะครับโมเมนตัมมาดีครับ
ปาด
ยก high ยก low นะครับ ขึ้น test high เดิมโอกาสทำ
อืม
high ใหม่สูงมากครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าแต่ว่าจะไม่ใช่หุ้นที่แบบทำ
อืม
high ใหม่แล้ววิ่งไปเลยนะจะจะเป็นลักษณะ
อืม
เอ่อทำ high ใหม่ย่อตัวสลับยกฐานนะครับ
อืมอืมอืม
อืม
แล้วขึ้นต่ออะไรประมาณนี้
อืม
อืมอืมอืม
มากกว่านะครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้ว
อ่า
ครับ
ตัว เอฟ เอ็ม อะครับผมนักลงทุนถามเขาว่าอยากอ่ามีโอกาสไปต่อไหมครับ
ไปต่อครับ วันนี้ เอฟ เอ็ม เนี่ยเป็นหุ้น volume เข้านะ
อ่าใช่
เข้าแล้วเบรกแนวต้าน สี่ บาทนะครับ break high เดิมนะครับ แม้ว่าจะมีแรงขายใส่ลงมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่า ผมว่า upside มันเปิดแล้วครับก็
อืม
มีระยะในการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ถ้าถ้าไม่หลุด สี่ บาทรอบนี้ไปต่อครับ ไป ไปต่อผมว่าอีกไกลด้วยนะ ผมว่าอีกไกลด้วยนะนะน่าจะ
อื ม
ถัดไปก็แถว สี่จุดหกศูนย์ นะครับ
ครับ
อืม
ครับอ่าอีกตัวนึงครับโค้ด
ครับ
ดิฟ ครับ ดี ไอ เอฟ มา
ดี เอฟ
เฉียงมาเลย
ดี เอฟ ผมว่ามีลุ้นผ่าน bottom นะ เพราะว่า bottom มันทำไว้ตรง เจ็ดจุดห้า นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ก็ ก็มีลุ้นผ่าน bottom นะครับ ก็กำลังที่จะขึ้นทำ high ใหม่ยืน แปด บาทได้ แต่ไม่ใช่จังหวะซื้อ จังหวะซื้อ จังหวะสะสมตัว ดี ไอ เอฟ มันอยู่แถว เจ็ดจุดห้า นะครับ ตรงโซนนั้น
อืม
นะครับ ตรงนี้มันฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่ทันก็อาจจะรอย่อ หรือว่าถ้าจะเล่นตามโมเมนตัมเดี๋ยวขอรอเบรกอีกรอบหนึ่งแล้วค่อย จริงๆวันนี้ก็เบรก เออวันนี้ก็เบรกแล้วนะ ก็หนึ่งไม้ก่อนได้ครับ
ครับ
อีกหนึ่งไม้รอย่อครับ จะเอา เจ็ดจุดแปด
อา
อื่มครับ
อ่าเดลต้าละฮะเดลต้าวันนี้มาแรงเลยแฟนรายการหลายคนก็ถามว่ามา
เดลต้าเนี่ยเราตอนแรกเรามองว่าติด เจ็ดสิบ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเบรก
เออ
เจ็ดสิบ ขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ย
ใช่
upside มันเปิด เอ่อแนวโน้มการเคลื่อนไหวเปลี่ยน
ครับ
นะครับ ก็ เอ่อขึ้นมาพร้อม volume ด้วย break high พร้อม volume อย่างนี้เนี่ย มีนัยสำคัญนะครับ ผมว่าเดลต้ากำลังกลับเข้าสู่รอบการฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เพื่อ เอ่อทำ high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แนวต้านถัดไป แปดสิบสองถึงแปดสิบเจ็ด นะครับสำหรับรอบนี้นะครับ
ครับ ครับ โอ อาร์ แล้วครับโค้ชมองไงฮะ
ผมก็มองกลับเทรนนะครับ ตัวนี้ โอ อาร์ กลับเทรนในรอบใหญ่ด้วยนะ
โอ้โห
ไม่ใช่เทรนระยะสั้นนะครับ คือแบบ คือภาพใหญ่ตัว โอ อาร์ เมื่อปีแล้วขาลงมาตลอดนะ
อืมอืม
แต่ว่าปีนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ปีนี้ แนวโน้มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คือฟื้นตัวขึ้นมาดีมากนะครับ เราก็เอ่อแนะนำไปด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้เราแนะนำหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ จังหวะที่เอ่อมันกระตุกขึ้นมาทำ divergence แล้วก็ทำ high ใหม่หรือว่า break high รอบใหญ่เราก็ เอ่อแนะนำมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ น่าสนใจนะครับ ใครที่เล่นภาพภาพใหญ่เนี่ยผมว่าตัว โอ อาร์ เนี่ยมีลุ้นกลับตัวเลยนะครับ
ครับครับดู
อ
ครับ
เจพาร์คหน่อยครับผ่านห้าบาทได้หรือเปล่าครับ
ืม
ตัวไหนนะครับ
เจพาร์คครับ
ติด
ตัว เจ ปา เออผมว่าติดนะครับ
อ่า
ผมว่าติดรอบนี้นะครับ
ติดอ่ะ
เนื่องจากเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ
อืม
ห้าจุดศูนย์ห้า ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ไม่น่าผ่าน ไม่น่าผ่าน
อืม
นะครับ
อืม
แต่ถ้าผ่านเต็มที่ก็ไปเจอแนวต้านสำคัญอีกที ตรงนั้นสำคัญมากเลย ห้าจุดห้าห้า นะครับ ผมว่าโอกาสผ่านค่อนข้างน้อยครับ
ครับครับเอ่อคุณพีทถามตัวอมตะมาครับโค้ชมองไงฮะจะกลับมีโอกาสกลับตัวยังครับ
อืม
มีโอกาสแต่ว่าขอรอดูเทรนด์ในในรอบสั้นนะครับว่าอย่าเห็นการตีลงใหม่เด็ดขาดนะถ้าเห็นการตีลงใหม่ของตัวอมตะเมื่อไหร่เนี่ยต้องรีบหนีทันทีนะครับ
อืม
รอบนี้จุดตัดสินใจให้ สิบสามจุดแปด นะครับ อย่าหลุดนะครับถ้ายืนได้ก็
ครับ
ไซด์เวย์ไปต่อนะครับ แต่ว่าการฟื้นตัวไม่เป็น V shape แล้ว เป็นแบบ ไซด์เวย์ออกข้าง ต้องรอดูครับว่าว่ามันยังขยับขึ้นได้ต่อหรือไม่
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันมันออกข้างนะครับ
อ่า
รอดูทิศทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับอืม
พี่จัตุรงค์บอกว่าขอจังหวะเข้ากราฟหน่อยครับโค้ช
อืม
กราฟเนี่ยจังหวะเข้าอ่ะดูยากนะช่วงนี้นะครับ ก็มันมันมีตอนมันลงมาปิดแกปตรง สี่สิบสามจุดสองห้า นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะเข้าหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เด้งมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครใครไม่ทันก็เดี๋ยวรอตั้งรับใหม่นะครับก็มันจะมีสองมันจะมีสองแบบรอรอย่อที่แถว
ครับ
สี่สิบสาม
อืม
กับ สี่สิบ นะอันนั้น สี่สิบ นะดาวไซด์มันจะจำกัดมาก หรือรอเบรก สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ก็อันนี้เป็นแผนการเข้าเทรดของตัวกราฟนะครับ
อืมครับ
อ่า
ครับมีนักทุนถามเข้ามาตัว เค เค พี ครับผม วันนี้เห็นราคาลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเข้าที่อะไรดีครับโค้ชบัตร
ไม่ไม่เอาแล้วครับ ตัวนี้คือหลุดครับ หลุด ผมว่าจริงๆเราก็เราก็มองอยู่เหมือนกันนะ เมื่อวานนี้เราก็มองนะว่าเออมันจะยืน สี่สิบเก้าจุดห้า ได้ไหม แต่ว่า
อืม
วันนี้ยืนไม่ได้ หลุดมาแรงเลย อย่างนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ดีครับ ไม่ดี ผมว่าผมว่าลงต่อ แล้วก็แล้วแล้วการลงเนี่ยเป็นเป็น panic sell ด้วยนะ เป็นลงแบบค่อนข้างชันด้วยนะ
อืมครับ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่สวนครับ ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัว รอแท่งเทียนกลับตัวค่อยสวนก็ได้ ตอนนี้ยังไม่เห็นครับ
อืมครับ
เอานะครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับโค้ชบาสโค้ชบาสมองภาพตลาดยังไงเพื่อนๆชาวแก๊งเองนะต้องวางแผนกันยังไงดีครับในในช่วงสัปดาห์นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนฮะ
ใครที่เก็งรับความเสี่ยงได้สูง ผมว่าตรงเนี้ยได้นะครับ คือเขาเล่นได้แต่ขอมี stop loss ด้วยนะ คือ gap นะครับอย่าปิด gap ใครที่รับความเสี่ยงได้ต่ำรอได้ก็รอไปก่อน รอผ่านพันสองผ่านพันสองได้เมื่อไหร่ค่อยเล่นหุ้นเต็มที่ ถ้ายังผ่านไม่ได้ ยังยังเต็มที่กับหุ้นไม่ได้ครับ
ครับ
อืมครับ
อืมครับ
ผมโอเควันนี้ขอบคุณมากครับโค้ชครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ